ท่านผู้ฟังรายการพุทธแบบเซน วันนี้คือวันที่ 4 กันยายน 2563 ผมอาจารย์คัมภีร์ปรีชาญาณ พบกับท่านผู้ฟังเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็ จะมาทบทวนหลักธรรมคำสอนเซนนะครับ ในหัวข้อในตอนที่ว่าสภาวธรรมแห่งสรรพสิ่งนะครับเป็นตอนที่ 7 ต่อจากเมื่อวานนี้ตอนที่ 6 นะครับ วันนี้ก็ขอเริ่มด้วย หัวข้อที่ว่าเหนือการเปรียบเทียบ เหนือการเปรียบเทียบนะครับ พระพุทธเจ้าทั้งปวงและสัตว์โลกทั้งหลาย พระพุทธเจ้าทั้งปวงและสัตว์โลกทั้งหลาย ไม่ได้เป็นอะไรเลยนอกจากเป็นเพียงพุทธภาวะ นอกจากพุทธภาวะนี้แล้วมิได้มีอะไรดำรงอยู่เลย พุทธภาวะซึ่งเป็นสิ่งที่ปราศจากการตั้งต้นและเป็นสิ่งที่ปราศจากการสิ้นสุดนี้ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นและไม่อาจถูกทำลายได้เลย มันไม่ใช่ของที่มีสีเขียวหรือสีเหลืองหรือสีใดๆ ไม่มีทั้งรูปและไร้รูป ไม่มีทั้งการปรากฏและไม่ปรากฏ มันไม่อาจนับรวมอยู่ในบรรดาสิ่งที่มีการตั้งอยู่หรือสิ่งที่ไม่มีการตั้งอยู่ มันไม่อาจจะถูกลงความเห็นว่าเป็นของใหม่หรือของเก่า รวมทั้งมันไม่ใช่ของยาวของสั้นของใหญ่ของเล็ก ทั้งนี้เพราะมันดำรงอยู่เหนือขอบเขตเหนือการวัด เหนือการตั้งชื่อเหนือการทิ้งร่องรอยไว้ใดๆไว้ให้ใครๆมองเห็น เฉพาะอย่างยิ่งอยู่เหนือการเปรียบเทียบใดๆทั้งสิ้น นี่คือ หัวข้อเหนือการเปรียบเทียบนะครับ เราสมมุติว่ามันเป็นพุทธภาวะ และกล่าวว่า พุทธภาวะนี้ สัตว์โลกทั้งหลายและมนุษย์ทั้งปวงเนี่ย ล้วนแต่เป็นพุทธภาวะมีพุทธภาวะ นะครับ อยู่เสมือนกันไม่มีเลือกนะครับ แต่เพราะ ผู้ที่ มืดบอดทางปัญญา ถูกความคิดปรุงแต่งบดบังเสีย จึงทำให้ไม่เข้าใจไม่รู้จักไม่เห็นแจ้งประจักษ์ต่อพุทธภาวะ ที่ตนมีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ขอ อธิบาย ขอ เล็กน้อยว่า พุทธภาวะหรือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้หรือความว่าง ก็เป็นเพียงชื่อเรียกเป็นเพียงสิ่งสมมุตินะครับ ว่าเป็นสภาวะธรรมแห่งธรรมชาติ ที่มนุษย์และสรรพสัตว์มีอยู่แล้ว แท้จริงแล้วมันจะไม่อาจจะบอกว่ามันมีหรือมันไม่มีนะครับ แต่เราสมมุติกันว่ามันมีอยู่แล้วในสรรพชีวิต นะครับ มันเป็นมีตามสมมุตินะครับไม่ได้มีอย่างแท้จริงแต่ประการใดนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ไม่อาจจะบอกว่าเป็นสีเหลืองสีเขียวสั้นยาวเล็กใหญ่ ไม่ออกลักษณะสภาวะเพราะมันไร้ สภาวะและลักษณะ ลักษณะคือใหญ่หรือเล็กภาวะก็คือเป็นแบบนั้นแบบนี้อย่างนั้นแบบอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ก็คือ พุทธภาวะหรือจิตพุทธะหรือจิตหนึ่งจิตเดิมแท้นั่นเองนะครับ เอาละครับ มันดำรงอยู่เหนือขอบเขตเหนือการวัดเหนือการตั้งชื่อเหนือการทิ้งร่องรอยใดๆไว้ให้ใครๆมองเห็นเพราะ เฉพาะอย่างยิ่งอยู่เหนือการเปรียบเทียบนะครับใดๆทั้งสิ้น เอาละครับต่อไปก็ หัวข้อใหม่หัวข้อต่อไปคือการตรัสรู้ก็จะปรากฏตรงหน้า ผลจากการแสวงหาพุทธภาวะจากภายนอก ทำให้มนุษย์พลาดจากพุทธภาวะ การใช้จิตพุทธะแสวงหาพุทธะจากภายนอก และการใช้จิตจับฉวยจิต หรือใช้ความคิดจับฉวยหรือดูความคิด เป็นการกระทำที่ผิดพลาดอย่างยิ่ง แม้พยายามจนสุดความสามารถอยู่นับพันปี ก็จะไม่สามารถ รู้ถึงความเป็นพุทธะได้เลย เขาไม่รู้ว่าถ้าเขาเองเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่ง และหมดความกระวนกระวาย หยุดแสวงหา เท่านั้น พุทธะก็การตรัสรู้ก็จะปรากฏตรงหน้าเขาทันที เพราะว่าจิตนี้ไม่ได้เป็นอะไรนอกจากเป็นพุทธะอยู่แล้ว พุทธะนี้ก็เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่กับสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย นั่นเองนะครับ การตรัสรู้ ก็จะปรากฏ ตรงหน้านี่ก็เป็นคำเปรยคำพังเพยนะครับคำเปรียบเปรย โมผลจากการแสวงหาพุทธะจากภายนอกทำให้มนุษย์พลาดจากพุทธภาวะ การใช้จิตพุทธะ แสวงหาพุทธะจากภายนอกและการใช้จิต จับฉวยจิต การใช้ความคิดจับฉวยหรือดูความคิด เป็นการกระทำที่ผิดพลาดอย่างยิ่งนะครับ แม้พยายามจนสุดความสามารถอยู่นับพันปี ก็ไม่สามารถรู้ถึงบรรลุถึงความเป็นพุทธะได้เลย เขาไม่รู้เขาก็คือ เวไนยสัตว์นะครับ พวกเขา หมายถึงเวไนยสัตว์หรือ มนุษย์ในสัตว์โลก เขาไม่รู้ว่าถ้าเขาเองเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่งและหมดความกระวนกระวาย หยุด และหยุดแสวงหาเสียเท่านั้น พุทธะคือการตรัสรู้ก็จะปรากฏตรงหน้าเขาทันทีเพราะว่าจิตนี้มิได้เป็นอะไรนอกจากเป็นพุทธะอยู่แล้ว พุทธะนี้เป็นสิ่งที่ปรากฏอยู่กับสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายนั่นเองนะครับ นี่คือ หัวข้อที่ว่าการตรัสรู้ก็จะปรากฏตรงหน้า ต่อไปนะครับ ต่อไปชื่อว่าตื่นรู้ต่อจิตหนึ่ง ตื่นรู้ต่อจิตหนึ่งนะครับ การหลงเข้าไปในโลกของความคิดปรุงแต่ง หรือการใช้จิต ให้ปรุงแต่งหรือฝัน ไปต่างๆเท่ากับว่าการละทิ้งเนื้อหาอันเป็นสาระเสีย แล้วไปผูกพันตัวเองกับรูปธรรม ซึ่งเปรียบเสมือนเปลือก พุทธะซึ่งมีอยู่ตลอดกาลนั้นไม่ใช่พุทธะทางรูปธรรม หรือพุทธะของความยึดมั่น ถือมั่นต่อสรรพสิ่ง ที่เรียกว่าธรรมนะครับ การปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญา โทษครับ การปฏิบัติตามหลักทานศีลสมาธิขันติวิริยะ สมาธิและปัญญา รวมทั้งการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติต่างๆด้วยเจตนาที่จะเป็นพุทธะสักองค์หนึ่ง แต่พุทธะซึ่งมีอยู่ตลอดกาล ดังที่กล่าวแล้วนั้น หาใช่พุทธะที่รู้ถึงได้ด้วยการปฏิบัติใดๆไม่ เพียงแต่ตื่นรู้และลืมตาต่อจิตหนึ่งนี้นั้นเท่านั้นเท่านี้ เท่านั้น ข้อนี้ก็หมายความว่า เป็นการตื่นรู้อย่างพุทธะนะครับ ก็ สิ่งที่ผมอยากจะ อธิบายเพิ่มเติมก็คือ การปฏิบัติตามหลักทานศีลขันติวิริยะสมาธิและปัญญา รวมทั้งการบำเพ็ญข้อวัดปฏิบัติต่างๆไอ้นี้ก็อยู่ในพวก มหายานนะครับ ขันติวิริยะสมาธิปัญญานะครับด้วยเจตนาที่จะเป็นพุทธะสักองค์หนึ่งแต่พุทธะซึ่งอยู่ตลอดกาลดังที่กล่าวแล้วนั้น หาใช่พุทธะที่บรรลุถึงได้ด้วยการปฏิบัติใดๆไม่ เพียงแต่ตื่นและลืมตาต่อจิตหนึ่งเท่านั้น พุทธะก็จะปรากฏนะครับ ตรงหน้าโดยพลันนะครับ เอาละครับก็ผ่านนะครับข้อนี้ไม่ได้ต้องอธิบายเพิ่มเติม ต่อไปเพียงแต่ จาก ความคิดปรุงแต่ง จิตเดิมแท้นั้น เป็นเพียงจิตที่ทำหน้าที่นึกคิด ไม่ใช่จิตที่ทำหน้าที่คิดปรุงแต่งต่อสิ่งใดๆ จิตเดิมแท้เป็นสิ่งซึ่งอยู่ต่างหากปราศจากเกี่ยวข้องกับรูปธรรมใดโดยสิ้นเชิง อริยชนและปุถุชนทั้งหลาย ตลอดถึงสัตว์โลกทั้งปวงจึงไม่แตกต่างกันในทางธรรมในทางรูปธรรม ดังต่างกันแต่เพียงอริยชนสามารถปลดเปลื้องตนตัวตน หรือปลดเปลื้องตนเองออกจากความคิดปรุงแต่งได้ ดังนั้นอริยชนจึงไม่ทำอะไรเพราะอยากได้ จึงทำให้สภาวะเดิมของจิตอริยชนปราศจาก ทุกข์ และดำรงอยู่กับความเป็นพุทธะ คือดำรงอยู่กับความว่างที่ปราศจากความสงบและไม่สงบนะครับ ข้อนี้ก็ บอกว่าเพียงแต่ ครับ หยุดความคิดปรุงแต่งนะครับปลดเปลื้องตนเองออกจากความคิดปรุงแต่งนะครับ แล้วก็พูดถึงจิตเดิมแท้นะครับ จิตเดิมแท้เป็นเพียงจิตที่ทำหน้าที่คิดนึก ไม่ใช่จิตทำหน้าที่คิดปรุงแต่งต่อสิ่งใดๆนะครับจิตเดิมแท้เป็นสิ่งที่อยู่ต่างหากปราศจากการเกี่ยวข้องกับรูปธรรมโดยสิ้นเชิง อริยชนและปุถุชนทั้งหลายตลอดถึงสัตว์โลกทั้งปวงจึงไม่แตกต่างกันในทางรูปธรรม ต่างกันแต่เพียงอริยชนสามารถปลดเปลื้องตัวตนหรือปลดเปลื้องตนเองออกจากความคิดปรุงแต่งได้ ดังนั้นอริยชนจึงไม่ทำอะไรๆเพราะอยากได้และไม่กระทำสิ่งใดเพราะอยากบรรลุถึงอะไร จึงทำให้สภาวะเดิมของจิตอริยชน ปราศจากทุกข์และดำรงอยู่กับความเป็นพุทธะ คือดำรงอยู่กับความว่างที่ปราศจากความสงบและไม่สงบนะครับ นี่คือ หัวข้อที่ชื่อเพียงแต่ ความคิดปรุงจากความคิดปรุงแต่งนะครับ เพียงแต่ปราศจากนะครับความคิดปรุงแต่ง ข้อต่อไปนะครับ อย่าใช้พุทธะแสวงหาพุทธะ อย่าใช้พุทธะ แสวงหาพุทธะนะครับ เนื้อหาสาระมีดังนี้นะครับ ความพยายามค้นหาพุทธะหรือความพยายามที่จะตรัสรู้ ก็เหมือนพยายามไขว่คว้าความว่างและการไล่จับเงา เพราะพุทธะหรือความว่างก็เป็นเพียงชื่อเรียกเท่านั้นเอง เป็นสิ่งที่ไร้รูป และไร้และไม่ใช่สิ่งที่ใครๆจะหยิบฉวยหรือวางลงได้ นอกจากพบพุทธะที่จิต หรือที่ความคิดแล้ว นี้แล้ว ก็มิอาจที่จะพบพุทธะจากที่ใดอีกดังนั้น ฮะใช้พุทธะแสวงหาพุทธะหรือใช้จิตแสวงหาจิตแล้ว ก็จะทำให้ผู้แสวงหาพลาดจากพุทธะอย่างน่าเสียดาย การทำเช่นนั้นมิต่างอะไรกับผู้ที่อยู่ในน้ำร้องหาน้ำหรือผู้ที่กำขับขี่รถยนต์ร้องหารถยนต์ แม้พยายามจนสุดความสามารถจะใช้เวลายาวนานเพียงใด ก็ไม่สามารถจะประสบความกับพุทธะ ที่ต้องการได้เลย แท้จริงแล้วเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงเท่านั้น นี่คือ หัวข้อที่ว่าอย่าใช้พุทธะแสวงหาพุทธะนะครับ หมายถึงว่าความพยายามค้นหาพุทธะ หรือพยายามที่จะตรัสรู้ก็เหมือนพยายามไฟฟ้าเงาเงา หรือความว่างเพราะว่าพุทธะแปลว่าไม่มีอะไรไม่เป็นอะไรนะครับ ว่างจากสภาวะและลักษณะนั่นเอง เพราะพุทธะหรือความว่างเป็นเพียงชื่อเรียกนะครับพุทธะและความว่างเป็นเพียงชื่อเรียกเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรอยู่จริงๆเลย เพราะฉะนั้น เรามีพุทธะอยู่แล้วแสวงหาพุทธะอยู่ในน้ำร้องหาน้ำขี่รถยนต์ร้องหารถยนต์นะครับแม้ก็ พยายามจนสุดความสามารถเป็นเวลายาวนานเป็นพันปีหมื่นปีก็ไม่สามารถที่จะพบกับพุทธภาวะที่ต้องการได้เลยนะครับ แท้จริงแล้วเพียงแต่หยุดความคิดปรุงแต่งอย่างสิ้นเชิงเท่านั้นนะครับ เราก็จะพบพุทธะ พุทธะก็จะปรากฏอย่างฉับพลันนะครับ เอาละครับ ก็ ผ่านนะครับ ข้อต่อไปชื่อว่าพ้นจากสังสารวัฏ สังสารวัฏแห่งการเวียนเกิดและเวียนตายคือหนทางอันมืดบอดของมนุษย์และสัตว์โลกผู้มีอวิชชา และด้วยเหตุที่จิตมนุษย์และสัตว์โลกมีอวิชชาจึงทำให้ต้องติดข้องอยู่กับเหยื่อของโลก อวิชชายังนำพามนุษย์และสัตว์ท่องเที่ยวไปจากหนทางมืดหนึ่งไปสู่หนทางมืดหนึ่ง จึงยากที่จะพ้นจากสังสารวัฏ ผู้ใดประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติที่แท้ของกายและจิต ว่าธรรมชาติ ที่แท้นี้เป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติ ธรรมชาติที่แท้นี้ย่อมไม่มีความ พ้นจากสังสารวัฏนะครับ เพราะฉะนั้น สังสารวัฏแห่งการเวียนเกิดเวียนตายนะครับคือหนทางอันมืดบอดของมนุษย์ และสัตว์โลกผู้มีอวิชชาและด้วยเหตุที่จิตมนุษย์และสัตว์โลกมีอวิชชาจึงทำให้ต้องติดข้องอยู่กับเหยื่อของโลกนะครับอวิชชายังนำพามนุษย์และสัตว์ท่องเที่ยวไป จากหนทางมืดหนึ่งไปสู่หนทางมืดหนึ่งนะครับ จึง ยากที่จะพ้นจากสังสารวัฏ แห่งการเวียนว่ายตายเกิดนะครับทางเนื้อหนังนะครับ แล้วก็เวียนว่ายตายเกิดทางความคิดคิดเอาเองนะครับ ผู้ใดประจักษ์แจ้งต่อธรรมชาติที่แท้ของกายและจิตว่าธรรมชาติที่แท้นี้เป็นธรรมชาติที่ปราศจากธรรมชาติเห็นไหมครับ ธรรมชาติที่แท้นี้ย่อมไม่มีความรู้สึกนึกคิดปรุงแต่งใดๆธรรมชาติที่แท้หรือจิตเดิมแท้มีสภาวะว่าง หรือสุญญตา ปราศจากการปรุงแต่งเป็นตัวตนเป็นคนเป็นสัตว์ผู้ใดเข้าถึงพุทธภาวะหรือภาวะจิตเดิมแท้ จิตผู้นั้นย่อมพ้นจากสังสารวัฏ คือพ้นจากความคิดนึกนะครับ เรื่องการเวียนว่ายตายเกิดนะครับ นี่คือพ้นไปจากสังสารวัฏ นะครับ ต่อไปนะครับ เพิกถอนกาลเวลา เพิกถอนกาลเวลาจิตของพระโพธิสัตว์เหมือนกับความว่าง ทุกสิ่งทุกถูกเพิกถอนหมดสิ้นจากจิตของท่าน เมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับอดีตท่านถูก เกี่ยวกับอดีตท่านก็ถูกยึดถือ นั่นก็คือการเพิกถอนกาลเวลา ท่านถูก ไม่ยึดถือถูกไม่ยึดถือนะครับ นั่นก็คือการเพิกถอนกาลเวลาในปัจจุบัน เมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับอนาคตไม่ถูกยึดถือ เมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวกับปัจจุบันไม่ถูกยึดถือนั่นคือการเพิกถอนกาลเวลาในปัจจุบัน เมื่อความคิดต่างๆที่เกี่ยวข้องกับอนาคตไม่ถูกยึดถือนั่นคือการเพิกถอนกาลเวลาอนาคต เรียกว่าการเพิกถอนกาลเวลาถึงที่สุดทั้ง3กาลนะครับ เอาละครับก็ เป็นการเพิกถอน กาลเวลาเพราะกาลเวลาเช้าสายบ่ายค่ำวันนั้นวันนี้ไม่ได้มีอยู่นะครับอดีตปัจจุบันก็ไม่ได้มี เป็นภาษาเป็นคำพูดทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราเข้าใจเช่นนี้เข้าใจว่าเป็นสิ่งสมมุติขึ้นมาเราก็เพิกถอนกาลเวลาทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตนะครับเรียกว่าเพิกถอนกาลเวลา ถึงที่สุดทั้ง3กาลนะครับ เอาละครับ ข้อต่อไปซึ่งเป็นข้อสุดท้าย สำหรับที่ผมจะพูดในคืนนี้ชื่อว่า ไม่มีการถ่ายทอดธรรมใดๆจำเดิมแต่พระตถาคตหรือพระพุทธเจ้าได้ทรง มอบธรรมะแก่พระมหากัสสปะ มาจนกระทั่งทุกวันนี้ จิตได้ถูกถ่ายทอดด้วยจิตตลอดมาและจิตเหล่านี้ล้วนแต่เป็นจิต เดียวกัน การถ่ายทอดความว่างให้แก่กันและกันไม่อาจทำได้ด้วยคำพูด การถ่ายทอดความหมายทางฝ่ายวัตถุนั้นไม่อาจใช้กับธรรมะได้ ดังนั้นจิตจึงเป็นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดด้วยจิต และจิตที่ถูกถ่ายทอดให้แก่กันเหล่านี้ก็ไม่แตกต่างกัน การถ่ายทอดและการรับการถ่ายทอดก็เป็นความเข้าใจ อันลึกลับ ที่เข้าใจยากที่สุดจนถึงกับมีไม่กี่คนที่สามารถรับเอาได้ ถึงอย่างไรก็ตาม ตามความเป็นจริงนั้นจิตนั้นก็มิใช่จิต การถ่ายทอดนั้นก็มิใช่การถ่ายทอดที่เป็นจริง เรียกว่าการถ่ายทอด หรือสมมุติว่าเป็นการถ่ายทอดเป็นคำเรียก ขานเท่านั้นเองนะครับ ไม่มีการถ่ายทอดธรรมใดๆไม่มีธรรมใดที่จะให้ถ่ายทอด จำเดิมแต่พระพุทธเจ้าได้ทรงมอบธรรมะให้แก่พระมหากัสสปะ จนตราบจนกระทั่งวันนี้จิตได้ถูกถ่ายทอดด้วยจิตตลอดมาและจิตเหล่านี้ล้วนแต่เป็นจิตเดียวกัน การถ่ายทอดความว่างให้แก่กันไม่อาจทำได้ด้วยคำพูด การถ่ายทอดตามความหมายทางวัตถุนั้นไม่อาจใช้กับธรรมะได้ดังนั้นจิตจึงเป็นสิ่งที่ถูกถ่ายทอดด้วยจิต และจิตที่ถ่ายทอดให้แก่กันเหล่านี้ก็ไม่แตกต่างกัน การถ่ายทอดและการรับการถ่ายทอดก็เป็นความเข้าใจอันลึกลับ ที่เข้าใจยากที่สุดจนถึงกับ มีไม่กี่คนที่สามารถรับเอาได้ ถึงอย่างไรก็ตามตามความเป็นจริงนั้นจิตก็ไม่ใช่จิตการถ่ายทอดก็ไม่ใช่การถ่ายทอดที่เป็นจริง นี่แหละครับธรรมะ โลกุตระหรือธรรมะแบบเซนก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเป็นจริงเลยโอละพ่อหมด เหมือนพยับแดดเหมือนพูดหลอนเหมือนพลายน้ำเหมือนเงาของรูปเหมือนความฝันนะครับ เป็นสิ่งโอละพ่อคือมีอยู่ไม่จริง ที่ว่าไม่จริงก็ไม่ใช่จริงก็ไม่ใช่นะครับอยู่เหนือคำพูดเหนือภาษา เอาละครับ วันนี้ผมก็ได้พูด พอสมควรนะครับเรื่อง ที่ชื่อว่า ทบทวนหลักธรรมคำสอนเซนตอนสภาวธรรมแห่งสรรพสิ่งนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เช่นเดิมครับ ท่านที่สงสัย ต้องการที่จะพูดคุย สอบถาม เพื่อความเข้าใจต่อหลักธรรมคำสอนเซนสอนกันแบบไหนแบบไหนเรียกว่าหลักคำสอนเซนนะครับผมยินดีที่จะไขปัญหาข้อข้องใจข้อสงสัยของท่าน โปรดติดต่อที่กับผมหมายเลข 0891260689 นะครับและ 025133279 นะครับเอาละครับวันนี้ก็ขอ ยุติเพียงแค่นี้นะครับ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ